ตุ๊กตาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวยๆค่ะ มาเบื้องลาน จะเฮ็ดลาน หุ่นหลังคาก็จะได้ซ่อม หลังคาหัว <laughs> หลังคารั่วจะได้ซ่อมอยู่นี่ก็ทำวันนี้ทำเคาน์เตอร์เฮ็ดเคาน์เตอร์เฮ็ดขายของ เปิดร้านให้น้อง สมุนก็หลายหลายมุฮาเนี่ย นี่เคาน์เตอร์นะนี่ ทำกันเอง เฮ็ดกันเองพากันเฮ็ดเอง ลงทุนบ่หลายช่วงโควิด หารายได้เสริม นอกจากขายยานอกจากขายยาขายสมุนไพรแล้วก็ เฮ็ดขายเฮ็ดร้านขายของใช่ไหมตุ๊กตา ตุ๊กตาเราจะขายอะไรพูดหน่อยลูก
ขายส้มตำ
ขายอะไรนะคะ
ขายส้มตำขายส้มตำ
เราจะขายอะไรนะลูก ขายส้มตำแล้วเราขายอะไรอีกคะ
ขายยำแซลมอน
ขายยำแซลมอน แล้วใครเป็นคนทำคะลูก
นักไก่
น้าไก่เป็นคนทำ แล้วใครจะเป็นคนเสิร์ฟ
แม่จ๋า
อีแม่จ๋า <laughs> อีแม่จ๋าเป็นคนเสิร์ฟ แล้วหนูช่วยไหม หนูช่วยไหม หนูไม่ช่วย เอาแล้วหนูจะทำอะไร หนูชื่ออะไร หนูหนูลองหนูลองบอกหนูสิหนูต้องพูดดิหนูชื่ออะไรคะ น้องอะไร น้องอะไร น้องอะไรลูก หนูชื่อน้องอะไร น้องตุ๊กตาค่ะ พูดเพราะๆ
จ๋าค่ะ
เขิน เขินกล้อง บ่เคยบ่เคยถ่ายกล้องบ่เคย ลูกสาวค่ะ ลูกสาว แล้วเขินกล้องเนาะ เอาไว้เป็น เป็น เอาไว้เป็น เป็น เอาไว้เป็น เรียบร้อยกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราก็ถ่ายให้ดูใหม่ วันที่สิบสี่ วันที่สิบสาม สิบสี่ มีนัดกับแม่แต๋ว แม่แต๋วคนฝันแม่น เดี๋ยวจะไปถามมาให้ว่าเราได้เลขตัวใดงวดนี้ เขาอาจจะถึกน้ำเล้าก็ได้ แต่ว่ามันนี่ยุ่งยากน้ำล้าน จะเลยเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วพุ่น ลงทงไปหาเก็บหอยเก็บปูเก็บปลามากิน เนาะ โอเคค่ะ